นะครับ เราจะมาเล่นมินิเกมในสงครามเตียงนอนนะครับ เอาไอ้ห่าทำไมเก็บไม่ได้วะ เฮ้ย เป็นจังไดล่ะเนี่ย อยู่ตรงไหน นี่ไงนี่ไงเก็บได้แล้ว ไอ้พวกอุบาททำไมไม่กันเตียงกัน
เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำโอ้แม่งามคำ
และถ้าเป็นพวกพระเจ้าดู
ดำเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับตามต้นแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต
มันจะเรกๆสักนิดนึงนะครับเวลามา ทุบเตียงเองแม่งซะเลย ทำไมมันแรกๆวะ
ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหม
เออถ้าจบแบบว่าไม่รู้เรื่องก็ขออภัยนะครับ ว่า มันอัดได้น้อยนะ
นี่
ของผมน่ะโอ้ดีมากเพื่อนดีมาก
เธอเอาเธอมาแยกมองแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเล
กูจะไปนะ โอเค
ย
และตอนนี้
แต่ดูรวมรวมแล้วนี่
เราก็ได้